สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประเมินผลงาน Best Practice ดิฉัน นางสาวรัตนชนก รัตนภูมิ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 วันนี้ขอนำเสนอผลงานการประกวดการถอดบทเรียน Best Practice ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ในชื่อผลงาน กระบวนการนิเทศแบบหน้างานผ่าน3รู้ต้านทุจริต ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 แรงบันดาลใจในการดำเนินงาน ในการทำผลงานเนื่องมาจากยุทธศาสตร์ว่าด้วย การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ยุทธศาสตร์ที่ 1 เรื่องของการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญในกระบวนการปรับสภาพสังคม ให้เกิดภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยเริ่มจากกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมในทุกระดับช่วงวัย ตั้งแต่ปฐมวัย เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ตัวของดิฉันเองเป็นผู้รับผิดชอบโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา หรือว่าโครงการโรงเรียนสุจริต ได้มีโอกาสรับทราบปัญหา แล้วก็ได้นำบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงาน มาช่วยในการดำเนินงานปลูกฝัง และก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้กับนักเรียน ครู ผู้บริหาร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการร่วมกันต่อต้านการทุจริต โดยมุ่งหวังว่าจะปลูกฝังวิธีคิด ปลูกจิตสำนึกให้มีวัฒนธรรม และพฤติกรรมความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดแนวทางการดำเนินงานตามพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 ที่ได้กล่าวว่า บ้านเมืองจะวัฒนาถาวรอยู่ได้ ย่อมอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นฐาน ขอให้มั่นอยู่ในคุณธรรมทั้ง3ประการคือ สุจริตต่อบ้านเมือง สุจริตต่อประชาชน และสุจริตต่อหน้าที่ ซึ่งในการดำเนินงาน ดิฉันได้นำแนวคิดการดำเนินงาน ด้วยกระบวนการนิเทศแบบหน้างาน ซึ่งเป็นการพัฒนารูปแบบการศึกษาแนวคิดและทฤษฎี มาจากนักวิชาการ มาสังเคราะห์เป็นกระบวนการ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ โดยกระบวนการจะมีอยู่3ขั้นตอนได้แก่ 1. การสร้างความรู้ความเข้าใจได้แก่ รู้จักใจเขา คือ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน ความแตกต่างของบุคคลที่จะมาร่วมงานกับเรา ใจเรา คือ ในฐานะที่ผู้ดำเนินงาน เราต้องการทำกิจกรรมอะไร ต้องการให้มีบรรลุเป้าหมายด้วยวิธีการอย่างไร 2. การนิเทศติดตาม คือรู้จริง เรื่องของการที่จะต้องทำอย่างไร จะให้ได้ข้อมูล โดยการต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการนิเทศ โดยวิธีการแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยการใช้โทรศัพท์ กลุ่มไลน์ Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อจะให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และ 3. สะท้อนผลการดำเนินงานคือ รู้จักการนำผลการนิเทศมาเพื่อพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลงานนวัตกรรม และรู้จักที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ หรือเป็นสิ่งดีๆ เพื่อจะให้มีตัวอย่างในการดำเนินงาน เป้าหมายในการดำเนินงาน 1. เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและความตระหนักรู้ในการป้องกันการทุจริตให้กับนักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด 2. เพื่อพัฒนาและยกระดับธรรมาภิบาล ในการบริหารการจัดการของสถานศึกษา 3. เพื่อพัฒนานวัตกรรมการป้องกันทุจริตเชิงรุกของสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานตามกระบวนการนิเทศแบบหน้างานต้านทุจริต ผู้รายงานได้ดำเนินงานตามขั้นตอนดังแผนภาพที่ 1 ขั้นตอนการสร้างและดำเนินงานตามกระบวนการนิเทศแบบหน้างานผ่าน3รู้ ต้านทุจริตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ทำให้เกิด 1 คือทีมคิด 2 ทีมปฏิบัติ และ 3 ทีมนิเทศ โดยมีการกำหนดไทม์ไลน์การดำเนินงานร่วมกัน ส่งผลการดำเนินการตามกระบวนการดังนี้ การสร้างความรู้ความเข้าใจกับครูผู้รับผิดชอบโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 โดยการใช้วิธีการแบบออนไลน์ สร้างเว็บไซต์โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อเผยแพร่ผลงานด้วยออนไลน์ 100% นิเทศการสอน ดำเนินกิจกรรมผ่านระบบไลน์และออนไลน์ 100% สะท้อนผลการดำเนินงานด้วยการรายงานผลการดำเนินงานตามกรอบการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย100%ผ่านการประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต 2. ครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด90%มีวัฒนธรรมค่านิยมสุจริต มีทัศนคติและพฤติกรรมในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ 3. สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย60.47% ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือ ITA และมีการปรับปรุงหรือพัฒนาในเรื่องคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล 1. รางวัลชมเชยกิจกรรมถอดบทเรียนหรือ Best Practice สำหรับผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต หรือผู้รับผิดชอบโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ระดับภูมิภาค ภาคเหนือ 2. รางวัลศึกษานิเทศยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ด้านการบริหารจัดการ การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ หรือ OPEC Awards ระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ 10 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาคเหนือ